เจริญพรมายังท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้พูดถึง เรื่อง อดีตอันขื่นขม คือขนมชั้นเลิศ อดีตที่ผ่านไปแล้วแต่ละวันแต่ละวัน เรื่องบางเรื่องที่ผ่านไปแล้วนั้น มันอาจจะทำให้เราเจ็บปวด ทุกข์ทรมาน รู้สึกแย่กับตัวเอง รู้สึกเข็ดหลาบเรื่องบางเรื่อง ขยาดที่จะทำอะไรบางอย่าง หรือหวาดกลัว สิ่งที่ เคยเกิดขึ้นว่าจะเกิดขึ้นอีกในอนาคต มันทำให้เราอาจจะไม่กล้าทำอะไรบางอย่างในอนาคต หรือ เริ่มไม่ไว้วางใจ ผู้คน ไม่กล้าตัดสินใจอย่างห้าวหาญ ก็คือไม่กล้าเสี่ยง นั่นเพราะอะไร เพราะเรายังจดจำและตราตรึงกับเรื่องนั้น บางคนก็นั่งโศกเศร้ากับอดีตเหล่านั้น แล้วก็เฝ้าหวังว่าฉันจะลืมอดีตเหล่านั้นไปได้ พยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองนั้น ลืมอดีตลง เพราะคิดว่าการ ลืมอดีตได้นั่นแหละ คือ สิ่งที่ดี สิ่งที่หลายคนประจักษ์หรือยอมรับในระดับหนึ่งก็คือ ยิ่งเราพยายามจะลืมอะไรก็แล้วแต่ สิ่งนั้นเราจะยิ่งจำ จากเดิมแค่ จำได้คร่าวๆกับจำได้ลึกซึ้งได้ชัดเจน และการจำมันทำให้ความรู้สึกที่รุนแรงบางอย่างตามมา เช่นความทุกข์โศกที่รุนแรง ความสับสนที่รุนแรง ความรู้สึกผิดหวังที่รุนแรง ความเจ็บแค้นที่รุนแรงขึ้น ยิ่งคิดยิ่งแค้นอ่ะ สำหรับบางคนมีประสบการณ์นั้นก็คงนึกออกใช่ไหม ว่าเรายิ่งนึกถึงอดีตที่เลวร้ายของเรา เราเจ็บแค้น นั่นเพราะอะไร หลายคนบอกเพราะเรื่องมันเลวร้าย เรื่องมันไม่ดี เรื่องเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการ แต่ความจริงไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะเรื่องนั้นมันล้วนแต่จบไปแล้ว เรื่องนั้นทำร้ายเราเพียงแค่ชั่วขณะหนึ่ง ชั่วขณะที่มันเกิดขึ้นตอนนั้น เช่นใครบางคนหักอกเราใช่ไหม หรือหักหลังเรา มันแค่เจ็บปวดในช่วงที่แบบรู้ตัวว่าเขาหักหลัง รู้ตัวว่าเขาหักอกเรา เพิ่งรู้ตัวเพื่อนที่คบมาด้วยความรักด้วยความหวังดีเนี่ย เขากลับเป็นคนที่ ไม่น่าไว้วางใจสุดๆ กลับทำร้ายเราอย่างเจ็บปวด เรื่องบางเรื่องมันดราม่าใช่ไหม อย่างเช่นเพื่อนรักกับแฟนที่รัก กลับมามีอะไรกันอย่างนี้เป็นต้น โอ้โห มันเจ็บมาก เพื่อนที่สนิทและไว้ใจ ได้กับแฟนที่รัก อย่าง เต็มที่เนี่ย กลับมาทรยศความรักความหวังดี ทรยศมิตรภาพที่มีให้ แต่นั่นแหละครับ มันเกิดแค่ ครั้งเดียว ครั้งที่เรารู้ว่าเขา ทำอะไรบางอย่าง ก่อนหน้านั้นไม่รู้นะ พอรู้ปั๊บ มันเป็นแบบนั้น เขาทำร้ายเราแค่ชั่วขณะนั้น แต่หลังจากนั้นเราคิด เราตอกย้ำ เราซ้ำเติมตัวเอง ด้วยการคิดแล้ว คิดเล่า คิดแล้ว คิดเล่า หลายๆคนมองว่าการคิดมันคือปัญหา จึงพยายามละ ความคิด พยายามห้ามไม่ให้ตนคิด แต่แล้วก็ยิ่งคิด แล้วตั้งคำถามว่า ทำไม ทำไม ทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมต้องเป็นตอนนี้ ทำไม ชีวิตนี้ช่างโหด โหดร้ายจัง ทำไมเขาไม่รักฉันจริง มันเกิดอะไรขึ้น แล้วแต่จะถาม แต่คำถามเหล่านั้นมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย หรือบางคนก็ถามว่าทำยังไงฉันจะลืมเขาได้ ลืมผู้หญิงคนนั้นผู้ชายคนนี้ ที่ฉันเคยรักและหวังดีต่อเขา เพราะฉะนั้น มองให้ดีจะได้เห็นว่าจริงๆอ่ะการคิดถึงเรื่องอดีต หรือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่เลวร้ายต่างๆไม่ได้ทำร้ายเรา แต่การระลึกนึกถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้นขณะ นั้นๆในอดีต นั่นแหละทำให้เราเจ็บ การแค่จำได้หรือนึกถึง เรื่องราวเหตุการณ์เท่านั้นมันไม่เจ็บ แต่นึกถึงความรู้สึกผิดหวังอะ ผิดหวังจัง แย่จังเลย ซวยชิบเป๋งเลย โหดร้ายมากน่าเกลียดน่าขยะแขยงอะไรอย่างนี้ นึกถึงแล้วก็แบบพยายามขุดอารมณ์นั้นขึ้นมาอารมณ์มันก็คุกรุ่นเรื่องมันเป็นเหมือนเดิมเรื่องมันพล็อตเรื่องเดิมเลยนะแต่อารมณ์ที่แบบคิดแล้วซ้ำแล้วซ้ำอารมณ์มันรุนแรงมากขึ้น การนึกถึงอารมณ์การสร้างอารมณ์ ทำนองเดิมๆขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันยิ่งจะขยายตัวและมีความรุนแรงมากขึ้นนี่คือประเด็น แล้วทางออกของเรื่องนี้ทำยังไง ทางออกไม่ยากเลยนะ คือไม่ต้องพยายามลืม เพราะยิ่งพยายามลืมมันจะยิ่งปรากฏชัดและจะจำแน่นจำนาน หลายคนมีประสบการณ์ใช่ไหมพอผ่านวันเวลาไปสัก เดือนสักปีหนึ่ง ก็ลืมเขาไป พอมีคนใหม่ก็ลืมละ หรือมีเรื่องบางเรื่องที่แบบ ชวนให้ใส่ใจอ่ะ ก็ลืมเขาได้คือปล่อยวางได้ ประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ย มันไม่เกี่ยวหรอกว่าเราจำเขาได้ไหม ประเด็นคือมุมมองที่เรามีต่อเรื่องนั้นถ้าเรามองเรื่องนั้นว่าคือเขาหักอกเราเขาทรยศเรา เปลี่ยนมุมมอง โดยมองมันเป็นเรื่องแค่สถานการณ์เท่านั้นเอง แค่ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเขาหมดรักเราและเขารักคนใหม่เผอิญคนใหม่ที่ว่านั้นเป็นคนใกล้ชิดเรา สมมติเราเป็นผู้ชายใช่ไหมมีแฟนเป็นผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้หมดรักเราเขาเบื่อเราแล้วเขาไปเจอคนใหม่ที่ น่าประทับใจกว่า น่าสนใจหรือตอบโจทย์เขาได้มากกว่า เขาก็แค่เดินจากไปความจริงมีแค่นั้นมันไม่ได้แปลว่าเขา ทรยศเราไอ้ที่เขาเคยรักเคยหวังดีเคยช่วยเหลือเคยอุปถัมภ์ เคยรักเรา มันก็เป็นความจริงที่มันจบไปแล้วว่าเขาเคยรักเราและตอนนี้เขาไม่รักแล้วแค่นั้นเองความจริง แต่เราก็กลับให้ความหมายตีความมันแล้วก็รู้สึกแย่กับเรื่องนั้นๆอารมณ์ที่ว่านี่แหละมันเกิดจากการมุมมองแบบพลาดไป เรามีมุมมองในเชิงที่เป็นลบกับเรื่องนั้นมันจึงมีอารมณ์ลบตามมา ซึ่งถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง อ๋อเพื่อนที่เรารักมากๆไปเจอคนที่เขารักมากๆแฟนที่เรารักมากๆไปเจอคนที่เขา ประทับใจมากกว่าเรา เขาเจอกัน คนที่รักทั้งสองคนคนที่เรารักทั้งสองคนมาได้รักกันมันเป็นเรื่องน่ายินดีใช่ไหม หรืออาจจะมองว่าอ๋อเขาเดินจากเราไปแล้วเรากลับเป็นโสดอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องไม่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลังเรามีโอกาสมาเลือกอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น คือมุมมองเปลี่ยนอ่ะอารมณ์มันก็เปลี่ยน ส่วนเรื่องจะจำจะลืมไม่สำคัญพอเรา เปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องนั้นเรื่องนั้นก็กลายเป็นเรื่องไม่สำคัญสำหรับเราต่อไป บางคน ญาติผู้ใหญ่เสียใช่ไหม ญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเนี่ย ก็นั่งเศร้านั่งเสียใจ เป็นวักเป็นเวร ความจริงมันก็แค่ คนคนหนึ่งตายไปแค่นั้นเองเขาตายไป ไม่ได้แปลว่าเราต้องเสียอะไรไป บางคนวันๆก็ไม่เคยได้ดูแลพ่อแม่ แต่พอท่านเสียมานั่งร้องห่มร้องไห้ มันแค่ท่านต้องจากไปไม่วันใดก็วันหนึ่ง ความจริงมีอยู่แค่นั้นนะ แต่บางคนบอกว่าท่านจากเราไปเร็วเกินไป ท่านควรจะอยู่กับเราต่อไป แล้วคำถามคือ เอ่อ แล้วท่านควรจะอยู่กับเรานานแค่ไหนล่ะ ไม่รู้อะ <laughs> แต่มาเคยถามคำถามนี้กับโยมบางคนนะ บอกไม่รู้สิ อ้าว ก็ไม่รู้ คือเอาความต้องการตัวเองเป็นที่ตั้งอะ คิดว่าคนที่เรารักจะต้องอยู่กับเราอย่างเป็นอมตะ สมมุติได้ไหมว่าเขาจากเราไปอยู่ต่างประเทศ แล้วติดต่อไม่ได้ก็แค่นั้นเอง เราก็จะไม่ต้องรู้สึกแย่ ที่ต้องสูญเสียเขาไป เพราะเรายังระลึกนึกถึงสิ่งที่เขาทำดีกับเรา คำสอนที่เราเขาแนะนำเรา ประโยชน์ต่างๆที่เขามอบให้กับเรา มันไม่ได้สูญหายไปไหนไปพร้อมกับเขา อยู่ที่เราจะยังนึกถึงเขาอยู่ไหม อยู่ที่เราจะทำความดีในนามเขาอยู่ไหม ถ้าเรายังคงรักเขา เรายังบูชาเขา ยังเคารพเขา ยังทำตามที่เขาแนะนำสั่งสอนอยู่ เขาก็ได้ชื่อว่าอยู่กับเรา มันความจริงมันแค่นั้น แต่ถ้าเราพยายามจะดึงรั้งไว้ อยากให้เป็นอย่างใจต้องการ แล้วมองว่าชีวิต มันโหดร้าย บางคนถึงขั้นฆ่าตัวตายตามเลยนะ คุณพ่อเสียเงี้ย ก็มาฆ่าตัวตายตาม เป็นเรื่องที่ น่าสลดมาก เพราะอะไร เพราะเขาคิดไม่เป็น ไม่ต้องรีบตายก็ได้ เดี๋ยวก็ตายแล้ว ไม่กี่ปีก็ตามเขาไปแล้วแหละ และถ้าบุญเสมอกันก็มีโอกาสเจอกันอยู่แล้ว แทนที่จะอะไรอาวรณ์ ทำบุญอุทิศให้เขาดิ ระลึกนึกถึงความดีของเขาสิ จะมีโอกาสเกี่ยวข้องแล้วก็เกี่ยวเนื่อง มีโอกาสเกิดมาเจอกันอีก อันนี้เขาตายไปตัวเองยิงตัวตาย มันก็ไม่ได้เจอกันอยู่ดีฮะ มันอาจจะอยู่คนละขุมกันอยู่คนละที่กัน เพราะเราตายไม่ดีใช่ไหม คือถ้าเราตายไม่ดีแบบนี้ โอกาสที่เลือก มันมีน้อยอ่ะ แล้วก็ไปในอบายภูมิอย่างเงี้ย พอเราไปอบายภูมิโอกาสที่เราเจอเขา มันก็ไม่มียิ่งแล้วใหญ่เลย ยิ่งเจอหนักเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ ควรจะมองให้เป็นว่า อย่าพยายามเลยที่จะลืมอดีต จำนั่นแหละ แต่เปลี่ยนมุมมอง ก่อนจะเปลี่ยนได้ก็ต้องตั้งสติก่อนว่า ความจริงคืออะไร และตอนนี้เรามีมุมมองยังไงกับมัน ถ้าเราตระหนักรับรู้ว่าเรามีมุมมองยังไงกับมัน นั่นแหละโอกาสที่เราจะเปลี่ยนได้ แต่เรายังไม่เห็นเลยว่าตัวเองมีมุมมองยังไงกับเรื่องนั้น แล้วคิดว่าเรื่องนั้นมันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ แบบนู้นสำหรับเรา การคิดแบบนี้แหละคือมุมมอง การคิดแบบนี้แหละ ที่ตีกรอบเราอยู่ ของมันไม่น่าหายเลยอ่ะ มันไม่ควรหายอ่ะ จริงเหรอ เกิดมาไม่เคยมีของหายเลยใช่ไหม บอกตรงๆเลยว่าของทุกอย่างในชีวิตเรามันหายได้หมด เมื่อกี้ไปส่งของใช่ไหม รองเท้าก็ขาด เออขณะที่ลงรถแท็กซี่ รองเท้า ที่สวมอยู่มันขาด แต่ก็มอง อ้าว ซ่อมได้ไหมเนี่ย ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ซื้อใหม่ มันเท่านั้นเลย มันไม่มีสิ่งไหนที่เราใช้สอยแล้วมันไม่หาย ไม่ผุไม่พัง ไม่ชำรุด ตัวเราเองยังชำรุดเลย รองเท้าที่สวมในวันนี้ ไม่ใช่รองเท้า คู่นั้นที่สวมในวันแรกๆ มือถือที่ใช้ในวันนี้ไม่ใช่มือถือเครื่องนั้นที่เราใช้ในวันแรก หลายคนคงจำได้นะ บางคนใช้แบบที่กดอ่ะ มีแป้นกดอย่างเงี้ย บางคนอาจจะอายุมากก็อาจจะใช้ระบบกระดูกหมูใช่ไหม กระดูก กระดูก เรียกกระดูกหมานะ หยิบขึ้นมาหนักๆ นั่นคือความเปลี่ยนแปลงที่เราแบบ เออ เราต้องทิ้งมันอ่ะ หรือมันก็ทิ้งเรา ทำหายบ้าง พังบ้าง แตกบ้าง ตกรุ่นบ้าง แล้วก็เปลี่ยนใหม่ ต่อให้มันยังสภาพค่อนข้างดีอยู่ มันก็ใช้การไม่ได้แล้ว ด้วยเหตุผลบางประการ เพราะฉะนั้นยอมรับความจริงอย่างที่มันเป็น ถ้าไม่ยอมรับความจริงเรามองว่าทุกอย่างมันต้องอยู่กับเราสิ มันต้องเป็นอมตะสิ มันไม่มีคำว่าอมตะหรอก ความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน ไม่มีความสัมพันธ์ใดที่จะเป็นชั่วนิจนิรันดร์ ไม่มี จับตัวเองให้ได้ว่าตัวเองมีมุมมองอย่างนี้กับบางอย่างที่ตัวเองรัก หรือบางคนคิดว่าฉันเป็นคนดีแล้ว ฉันจะต้องเจอสิ่งดีๆเท่านั้น เจอคนที่รักฉันเท่านั้น ความจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ คนที่มีมุมมองอย่างนั้น จับตัวเองให้ได้ว่า คิดแบบนั้นอยู่หรือเปล่า มีมุมมองแบบนั้นหรือเปล่า ถ้ามีมุมมองแบบนั้น จับตัวเองแล้วก็ปล่อยวางให้ได้ บางคนเป็นคนดีแล้วสงสัยตัวเองว่าทำไมชีวิตมันแย่จัง มันไม่แย่หรอก คุณคิดไม่เป็นเอง โชคร้ายมันไม่ได้เกิดเฉพาะคนชั่ว โชคร้ายมันเกิดขึ้นกับคนดีด้วย แต่ถ้าคนดีนั้นมีปัญญา เขาจะเปลี่ยนโชคร้ายนั้นกลายเป็นโอกาสบางอย่างในชีวิตของเขา แต่ถ้าไม่มีปัญญา ไม่ว่าจะเป็นคนดีคนชั่ว โชคร้ายก็คือเป็นความแย่ของชีวิตอะ เป็นทุกข์ทรมานอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสในการเจอสิ่งที่ดีหรือแย่ในชีวิต เรามีโอกาสเจอได้เสมอๆแล้ว เราเลี่ยงไม่ได้ ภพภูมิมนุษย์ไม่ใช่ภพภูมิที่จะเลือกได้หรือเลี่ยงได้ นะครับ เมื่อเราเจอ เราถึงมีสิทธิ์ที่จะเลือกมีมุมมองบางอย่างกับมัน ตอนนั้น ตอนนั้น เราจะวางใจแบบไหน ตอนนั้นเราคิดแบบไหน เราจะปฏิบัติต่อเรื่องนั้นยังไง คนเขาพูดแบบนี้มา อาจจะพูดจากระโชกฮาก เราจะด่าตอบไหม เราจะแบบเถียงเลยไหม เราจะสอนเขาตอนนั้นเลยไหม หรือเราจะเลือกที่จะนิ่ง เรามีสิทธิ์เลือกที่จะทำอะไรบางอย่าง และแน่นอนเราจะต้องรับผลหรือรับผิดชอบผลของมัน จะบอกว่าโหไม่รู้มาก่อนมันจะเกิดอย่างนี้ ไม่สิ่งที่คุณทำมันมีผลอยู่แล้ว ผลมันเป็นแบบนั้นก็พึงยอมรับมัน สิ่งไหนที่แก้ได้ก็แก้ สิ่งไหนไม่แก้ไม่ได้ก็อาจจะต้องปล่อยให้มันเป็นไป ชีวิตคือการศึกษา ชีวิตคือการเรียนรู้ ลองผิดลองถูก มันไม่มีทางลัด การเรียนรู้ชีวิตไม่มีทางลัด มันมีแค่ต้อง ศึกษา ฝึกฝน ทดลองต่อไป แล้วเราก็จะเติบโตไปกับการลองผิดลองถูก อันนั้นคือสิ่งที่ เราเอง ทุกๆคนนะ จะต้องผ่านมันไป สิ่งใดหรือบททดสอบไหนที่เรายังผ่านไม่ได้ สิ่งนั้นก็จะมาคอยหลอกหลอนเราอยู่เรื่อยๆเลย เพราะนั้นใครที่ยังคิดหรือยังหวังว่าขอให้อดีตที่ผ่านไปที่มันเลวร้ายเนี่ย อย่าได้กลับมาในใจเราเลย แสดงว่ายังสอบไม่ผ่านเรื่องนี้ ต้องเจออีก แล้วก็ต้องเจ็บอีก ส่วนคนที่สอบผ่านแล้ว เขาจะเจอเรื่องเลวร้ายแบบไหน เขาก็จะสามารถจะคิดได้จะปล่อยวางได้เร็วมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น แล้ว ถึงที่สุดเขาก็ไม่มีอะไรจะทำให้เขาทุกข์ใจได้ เขาสามารถปล่อยวางได้ชั่วรัดนิ้วเดียว นั่นแหละคือคนที่สมบูรณ์ นะครับ วันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาแล้วนั้นล้วนแล้วแต่สมบูรณ์แบบ และก็ไม่มีอะไรขาด ไม่มีอะไรเกิน ทุกอย่างที่เราได้เจอเจอเข้ามาสู่เรา มาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ และก็ปล่อยวางมัน ขอเจริญพร